ดื่มน้ำท่อมทุกวันจะมีผลอะไรตามมาไหมคะนะครับ ก็นี่เป็นข้อมูลตามตำราเท่านั้นนะครับ ผลแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะฮะ ข้อแรกก็คืออาการติดกระท่อมนะครับ ติดกระท่อมก็คือเวลาถ้าไม่มีกระท่อมใช้เนี่ยก็จะมีการถอนนะครับ อาการถอนก็ทรมานหน่อยนะ ปวดเมื่อยตามตัวนอนไม่หลับกังวลมากขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำออกทุกรูนะครับ น้ำมูกน้ำตาไหล ท้องเสียนะครับ เหงื่อออกเยอะนะครับ แล้วก็มีความเสี้ยนได้นะครับ อย่างที่2ก็คือเรื่องของสมาธิความจำมันจะแย่ลงได้นะครับ อย่างที่3ก็คือไม่ค่อยอยากอาหารน้ำหนักลดได้นะครับ อย่างที่4ก็คือมีผิวคล้ำขึ้นได้ในบางคนนะครับ อย่างที่5ก็คือมันเป็นพิษต่อตับได้ มันจะทำให้ท่อน้ำดีตีบตันนะครับ ก็มีอาการตัวเหลืองมีอ่อนเพลียได้ ถ้าใช้ในปริมาณที่สูงต่อเนื่องนานๆนะครับ อย่างที่6ก็คือมีผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ มีความดันโลหิตสูงขึ้นนะครับ หัวใจโตขึ้น กล้ามหัวใจ ไม่ค่อยดีได้นะครับ อย่างที่7ก็คืออาการทางจิตเวชนะครับ เวลาถอนแล้วมีนอนไม่หลับได้ มีซึมเศร้าได้นะครับ มีวิตกกังวลได้ แล้วบางคนกินใช้เยอะๆเนี่ย บางคนกระตุ้นอาการหลอนได้ หูแว่วภาพหลอนหวาดระแวงได้ด้วยนะครับ อย่างที่8ในหญิงตั้งครรภ์นะครับ ถ้าใช้ต่อเนื่องแล้วตอนคลอดบุตรเนี่ย ลูกเนี่ยนะครับ จะมีอาการถอนกระท่อมได้นะครับ ในเด็กทารกแรกเกิดนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้ากินน้ำท่อมไปนานๆจะส่งผลยังไงนะฮะ